จุดศึกษาธรณีวิทยาแหล่งแร่ตะกั่วสังกะสี บริเวณเหมืองสองท่อ เหมืองสองท่อ แหล่งแร่สองท่อมีการเกิดแบบปฐมภูมิ ชนิดแหล่งแร่สะสมตัวในชั้นหินอุ้มแร่ และแหล่งแร่ทุติยภูมิในบริเวณสายแร่ปฐมภูมิที่โผล่ขึ้นมาใกล้ผิวดิน แหล่งแร่นี้เกิดอยู่ในหินปูนยุคออโดวิเชียนตอนบนถึงตอนกลาง ประกอบด้วย หินปูนเนื้อดินสีเทาเข้ม แทรกสลับกับหินปูนสีเทาอ่อนจนถึงเทาขาว มีความหนาตลอดทั้งชุดหินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โดยสินแร่ตะกั่วและสังกะสีจะพบอยู่ในเฉพาะหินปูนสีเทาอ่อนถึงเทาขาว
นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหมืองในตำนานของอ่าเหมืองตะกั่วสังกะสีของประเทศไทยครับนั่นคือเหมืองสองท่อนั่นเองนะครับเราอยู่ในบริเวณตอนนี้คืออยู่ในอุโมงค์ใต้ของเหมืองสองท่อนะครับลักษณะของการทำเหมืองแห่งนี้นะครับก็จะเป็นการ มีการทำเหมืองอุโมงค์เจาะลงไปใต้ดินนะครับลักษณะหมุนวนเป็นก้นหอยลงไปจากพื้นดินที่เรายืนอยู่นี้นะครับลึกลงไปประมาณสองร้อยเมตรเลยนะครับจากระดับความสูงนะเราพูดถึงระดับความสูงไม่ใช่ระยะทางครับระยะทางนี้ ไม่ได้ไม่ได้วัดไว้อย่างชัดเจนแต่ว่าที่เรายืนอยู่ลึกต่ำลงไปใต้พื้นดินสองร้อยเมตรนะครับเราจะเข้าไปชมในด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าเหมืองนี้ก็เป็นเหมืองที่ ทำเกี่ยวกับแร่ตะกั่ว นะครับเป็นหลักก็เพราะว่ายังอยู่ในพื้นที่ของศักยภาพแร่ตะกั่วและสังกะสีที่ดีมากๆในพื้นที่ที่เราเข้าไปจากเหมือง ที่เราไปบ่อใหญ่แล้วก็บ่อน้อยมานะครับก็อันนี้เป็นอีกเหมืองหนึ่ง ระยะทางก็จะต้องใช้การ เดินเข้าไปนะครับรถก็จะอยู่ได้แค่บริเวณด้านหน้า เท่านั้นนะครับ นะครับจากระยะทางเนี่ยเราก็จะเริ่มจะลดระดับลงไปเรื่อยๆแล้วนะก็จะเดินตามเส้นทางนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นทางที่จะหมุน ลงไป เพื่อที่จะ ไปเอาแร่ที่อยู่ข้างล่าง นี่นะครับ ดูความ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ถือว่าเป็น ความสามารถของมนุษย์ที่ ทำเรื่องที่ดู ไม่น่าเป็นไปได้นะครับการที่เรา จะ เจาะหลุมมุดลงไป ไปชั้นข้างล่างนะครับก็จะ มีเส้นทางหลากหลาย เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นลานลานที่เจาะเข้าไป เอาตัวแร่นะครับ
อาจจะเห็นว่าที่พื้นนะคะ มีลักษณะคล้ายๆหินปูนพอกอยู่ ตรงนี้ น้ำ จากรอยแตก ตกตะกอนนะคะ ค่ะที่เห็นเป็นริ้วสีดำๆนะคะที่แทรกในเนื้อของหินปูนอันนี้ก็คือการสะสมตัวของแร่นะคะที่แทรกมา ค่ะก็เหมืองตะกั่วสังกะสีในประเทศไทยนะคะ ที่เนี่ยเป็นเหมืองที่ เป็นแหล่งที่มีศักยภาพที่ดีที่สุดนะคะของในประเทศไทยนอกจากจังหวัดกาญจนบุรีก็ยังเจอที่จังหวัดตากด้วยนะคะ
นะครับภายในเหมืองนี้นะครับมีสิ่งที่ ไม่น่าเกิดขึ้นได้แต่ก็มีแล้วจริงๆนะครับก็คือส่วนตรงบริเวณห้องโถงนี้นะครับเราจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ที่อยู่ทางด้าน ตามตามตามสายไฟใต้ตามไฟผมเลยนะครับอันนี้คือเวทีการแสดง เวทีการแสดงไม่ว่าจะการละเล่นคอนเสิร์ตต่างๆต้อนรับแขก วี ไอ พี นี่คือเวทีการแสดงอยู่ภายใต้เหมืองใต้ดินนะครับ แล้วก็ผ่านมาตอนนี้เรายืนอยู่บนเหมือนบนเวที คุณจะเห็นนะครับนี่ทั้งหมดนี่คือ พื้นที่ของแขกที่มา นั่ง รับชมหรือชมการแสดงทั้งหลายถ้าคุณไม่เชื่อผมนะครับดูได้เลยครับว่าข้างบนนี้นะครับ มีในส่วนของราวที่ไว้ ติดระบบไฟส่องสว่างระบบแสงสีเสียงทั้งหลายนะครับแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นลานสำหรับแดนเซอร์หรือหางเครื่องในสมัยนั้นนะครับเพื่อทำการแสดงต้อนรับเฉพาะงานรื่นเริงและก็ต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเหมืองแห่งนี้ครับ นะครับอย่างที่ผมบอกครับที่เรายืนอยู่เมื่อกี้นี้ตรงนี้คือสำหรับหางเครื่องหรือแดนเซอร์นะครับเพื่อการเต้นนี่ยังได้เห็นในทางขึ้นเวทีนะครับ
เวทีอ่ะ
ถือว่าแหม ประทับใจ Amazing มาก
ค่ะถัดจากส่วนที่เป็นเวทีลงมานะคะเราก็จะเห็นคล้ายๆเป็นเสา มันเหมือนเป็นเสาค้ำของห้องโถงนี้นะคะก็จะเป็นสายแร่ อ่ากาลีนาที่เป็นสีเทาๆที่เราเห็นกันอยู่นะคะแทรก เป็นจำนวนมากเลยตรงนี้ก็คือแบบเป็นแร่ที่เกรดสูงนะคะถ้าไล่ลงมาก็จะเห็นเหมือนกันข้างล่างนะคะ ถึงข้างล่างเลยนะคะ สีเทาๆอันนั้นคือใช่หมดเลย ค่ะอันนี้คุณลุงบอกว่าเป็นโรงครัวนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู
เนี่ยตรงนี้พวกคนงานใช่ไหมนะ เรียนตรงยาง
อ่านั่ง
ยาง
อ่ามีราวไฟ
ใน ในนี้ก็คือที่ทำกับข้าว
อ๋อที่ทำกับข้าว
ครับผม
อ่าก็จะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์ครัววางอยู่นะคะ ข้างใน เป็นเคาน์เตอร์ครัว
ปกติถ้าทำจริงๆอ่ะคุณลุงมันอยู่ที่ ประมาณคนละกี่ชั่วโมง
ทำงานจริง
เป็นกะไหมเป็นกี่กะ
ค่ะ
ถ้าทำทำบางอย่างโมงนี้ทำน้อยกว่าเพื่อนครับเพราะว่ามัน มันเป็นงานที่หนัก สำหรับเจาะสำหรับอะไรก็ เต็มจุดก็ไม่เกินห้าชั่วโมง
อ๋อไม่
ต่อต่อกะ
ต่อกลับเพราะเราเราเราจะไปทำอย่างอื่น
อืม
อืม
เช่นเก็บสายยางน้ำเก็บสายยางลงทำอะไรเรียบร้อยเสร็จก็รอระเบิดอะไรเนี่ย
ครับผม
รอระเบิด
แล้วก็บ่ายสามโมงต้องขึ้นนะลงเจ็ดโมงครึ่งขึ้นบ่ายสามโมง
ครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมง บ่ายสามโมงขึ้นระเบิดเสร็จก็ขึ้นเลย
อืม โซนพวกห้องครัวหรือว่าห้องน้ำอะไรก็อยู่แค่ชั้นบนใช่ไหมคะ
ครับผมข้างล่างไม่มี
ข้างล่างไม่มี
ไม่มีแค่ตอนนี้จะเป็นโต๊ะ
เพราะว่าเพราะอย่างที่อย่างที่คุณบอกที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโซนจัดเลี้ยงเนาะมันมี ครับในห้องนี้ก็เป็นห้องสาธิตการเจาะนะครับก็เวลาใครมาชมเราจะต้อง บอกวิธีการว่าจะต้องทำเหมืองยังไงเจาะยังไงนะครับเริ่มต้นก็คือเข้ามาแล้วก็มีการวาดแบบนะครับบน ผนังแบบนี้นะครับให้ได้ระดับอย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ สามคูณสามเมตรนะครับก็วาดไว้เลยเสร็จแล้วก็มีการ เจาะเป็นรูอุโมงค์ไปนะครับอย่างเช่น อันนี้ มันจะได้เป็นภาพนี้นะครับก็คือการเจาะอุโมงค์สามคูณสามที่เข้าไปแล้วแต่ถ้ามันมีขนาดที่เล็กเกินเราก็จะมีการเจาะในแนวดิ่งด้วยก็คือเจาะจาก ข้างบนขึ้นไปอย่างเช่นตรงนี้ก็คือเจาะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับแล้วก็หินมันก็จะลงมาข้างล่างมากองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วขนาดข้างๆถ้าอยากจะเพิ่มขนาดจากระดับข้างบนที่ได้ระดับแล้วก็มาเจาะ เปิดข้างๆออกไปให้ได้ความกว้างที่เหมาะสมและต้องการนะครับส่วนกองหินตรงนี้ก็จะมีการเคลื่อนย้ายออกไปนะครับเพื่อให้เป็นลานโล่งแล้วก็มีการเจาะต่อไปข้างหน้าได้นะครับ หนึ่งในปัญหาของการทำเหมือง อุโมงค์หรือที่มีคานค้ำนะครับอันดับแรกก็คือหนึ่งปัญหาก็คือในเรื่องของเสารับแรงนั้นอาจจะ มีขนาด เล็กเกินไปแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตเรื่องของ อาจจะมีการหักโค่นหรือถล่มลงมานะครับก็ โดยที่นี่ก็ อย่างเช่นเสาอันนี้เหมือนจะว่ามันมันบางเกินไปทั้งทั้งที่ มีแร่ที่เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับก็เลยต้องมีการนำเอาตะข่ายโลหะนะครับ แล้วก็เย็บเข้าไปใหม่แล้วก็ป้องกันการถล่มโดยการใส่ คอนกรีตนะครับช็อตกรีตเข้าไปนะครับเพื่อให้สร้างความแข็งแรงให้กับเสาค้ำต้นนี้ครับ เอาละครับพอดีได้ ตัวอย่างแร่เกรดสูงมาด้วยก็ถือมาไว้นะครับก็ มาถึงตรงนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าช่องทางการขนส่งแร่แล้วก็เพราะว่าอันนี้รถสิบล้อเข้าไปนะครับเข้าไปข้างใน ลึกวนลงไป อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกก็คือมันลึกจากผิวดินที่เรายืนอยู่ลึกลงไปถึงสองร้อยเมตรนะครับ หมุนวนลงไปเป็นก้นหอยลงไปข้างล่างนะครับ ตามเส้นทางนี้เลย ครับที่เราเห็นนี่ก็คือถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านเรียกว่าไข่มุกถ้ำนะครับ ก็เป็น ส่วนของตะกอนหินปูน ที่ลงมา
ตกเคลือบ
พร้อมกับ ตกเพิ่มเนาะใช่ไหม
เคลือบเคลือบเหมือนเคลือบเม็ดอะ
เคลือบ